สวัสดีค่ะคุณวารินคะสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับหุ้นอินเดียที่เราจะพูดกันวันนี้นี่หมายถึงว่าหุ้นอินเดียที่ list อยู่ในตลาดที่อินเดียหรือว่าเป็นกองทุนไทยที่ไปลงทุนในหุ้นอินเดียครับ
เป็นหุ้นอินเดียที่ list อยู่ในตลาดหุ้นอินเดียเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งความน่าสนใจเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงจีนหลายคนก็อาจจะเห็นภาพของเศรษฐกิจที่ยังไม่กลับมาฟื้นตัวสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ยังมีความท้าทายทั้งอสังหาริมทรัพย์ทั้งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแม้ว่า GDP จะโตได้ตามเป้าหมาย 5% แต่ว่าปีนี้หลายฝ่ายก็มองว่าน่าจะไม่เห็นตัวเลข 5% น่าจะน้อยกว่านั้นทีนี้ในมิติของการลงทุนนะคะคนก็จะเบนเข็มไปหาที่ที่มีโอกาสมากกว่าเสมอเราก็เลยเห็นตลาดหุ้นอินเดียที่เหมือนจะเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับนักลงทุนได้รับความสนใจมากขึ้นวันนี้ก็เลยอยากชวนคุยเรื่องนี้ค่ะคุณวารินคะ
ครับในหมวดไหนบ้างครับหุ้นอินเดียเราจะ categorize มันยังไงดีครับ
วันนี้เราจะคุยสัก3ส่วนด้วยกันนะคะก็คือเราจะพูดถึงภาพของราคาหุ้นที่พุ่งสูงขึ้นนะคะว่าเอ๊ะขึ้นไปแรงแค่ไหนเกิดจากอะไรบ้าง2ก็คือจะพาไปดูเหตุการณ์การเลือกตั้งที่จะเกิดในไตรมาส2ที่น่าจะส่งผลให้เกิดความผันผวนในตลาดการลงทุนและ3ก็คือจะพาไปดูความไม่แน่นอนของกฎระเบียบค่ะที่อาจจะกดดันบรรยากาศการลงทุนของหุ้นอินเดียด้วยนั่นเองค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงหุ้นอินเดียค่ะปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้มูลค่าตลาดหรือว่า Market Cap ของเขาเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ4ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่ากำลังดึงดูดนักลงทุนอย่างมากทีเดียวประเด็นที่เราอยากชวนจับตาประเด็นแรกก็คือราคาที่พุ่งสูงขึ้นเหมือนที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะคะว่าทำไมมันราคาสูงขนาดนี้ทำไมหุ้นถึงแพง หลักๆเลยถ้าไปดูตัว Nifty 50 เป็นหุ้นอินเดียที่ใหญ่ที่สุด50ตัวเนี่ยจากต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะคือแค่ประมาณ1เดือนกว่าๆเนี่ยราคาของเขาขยับขึ้นไปแล้ว 25% หลายคนแบบโอ้โหทำไมขึ้นแรงขนาดนั้นนะคะแล้วก็ถ้าย้อนไปดูปีที่แล้วเนี่ยมีเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเข้าไปซื้อหุ้นอินเดียที่เรียกว่า Net Inflow เป็นซื้อสุทธิเนี่ยนะคะสูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถามว่าเยอะแค่ไหนถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักคิดเร็วๆ 700,000 ล้านบาทนะคะ
อืม
ทีนี้มันตรงข้ามกับบ้านเราเลยค่ะคุณวาริน บ้านเราเนี่ยเงินปีที่แล้วเนี่ยไหลออกเกือบ 200,000 ล้านนะคะแต่เขาเข้าไป
อืม
700,000 ล้านก็ถือว่าเป็นตลาดหุ้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตลาดหนึ่งในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
ทีนี้ถามว่าแล้ว
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นเขามัน
ค่ะ
attractive ขนาดนี้ครับ
ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยจะบอกว่าลอยตัวอยู่เหนือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ไม่ผิดนะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราเห็นสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเราเห็นสงครามจริงๆระหว่างรัสเซียกับยูเครนเราเห็นความไม่สงบนะคะระหว่างรัสเซียกับฝั่งยุโรปนะคะส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น3เหตุการณ์เนี่ยอินเดียเหมือนจะได้อานิสงส์ไปเต็มๆนะคะเพราะว่าอินเดียเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับฝั่งสหรัฐ
ครับ
เขาก็ยังซื้อน้ำมันจากรัสเซียได้
อืม
และแถมได้ราคาถูกด้วยแล้วก็ไปขายยุโรปในราคาที่แพงขึ้นได้ด้วยนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วเขาก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรจากการย้ายฐานการผลิตในบริษัทสัญชาติอเมริกาไม่เหมือนกับฝั่งของจีนที่ตอนนี้หลายบริษัทก็ต้องคิดหนักในการที่จะตั้งฐานการผลิตที่ประเทศจีน แล้วขณะเดียวกันภายในเองเขาก็ถือว่าโครงสร้าง ในด้านของ infrastructure นะคะโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างแข็งแกร่งประชากรวัยแรงงานก็สูงด้วยบวกกับเรื่องของการศึกษาก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับรวมถึงถ้าพูดถึงกำลังซื้อของคนชั้นกลางของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ตอนนี้เราทราบกันดีว่าประชากรเขาสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแซงหน้าจีนไปแล้วนะคะ 1,400 ล้านคนและดูเหมือนว่าตอนนี้อินเดียค่อนข้างเนื้อหอมทีเดียวค่ะ
อืมครับ
ทีนี้
ประชากรอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับนี่คือเฉพาะที่สามารถนับจากที่ลงทะเบียนได้ซึ่งยังมีอีกเยอะมากในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ได้อยู่ใน
<laughs>
สำมะโนประชากรของอินเดียนะครับจริงๆแล้วตัวเลขจริงเนี่ยอาจจะมากกว่านี้นี่เป็นแค่ตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
อืมครับ
ซึ่งก็เท่ากับกำลังซื้อมหาศาลของเขาแล้วอะนะคะ
ครับ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่โฟลว์จากต่างชาติค่ะเพราะดูเหมือนว่าคนอินเดียเองก็ลงทุนหุ้นอินเดียเพิ่มขึ้นเหมือนกันคือมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะบอกว่านักลงทุนในประเทศคล้ายๆกับบ้านเราเราจะเรียกว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยแหละค่ะซึ่งเขาถือครองหุ้นอินเดียเนี่ยประมาณสัก 35% 1 ใน 3 ของการถือครองหุ้นอินเดียทั้งหมด
ครับ
ก็มีการซื้อสุทธิต่อเนื่องเลยนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคือเงินก็อัดเข้าไปจากรายย่อยด้วย นักลงทุนสถาบัน ก็ซื้อสุทธิเหมือนกันนะคะปีที่แล้วซื้อสุทธิไปราวๆ 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคือมากกว่า inflow จากนักลงทุนต่างชาติอีกก็เลยกลายเป็นว่าใครๆก็อยากซื้อหุ้นอินเดียราคาก็เลยถูกดันขึ้นมาให้ขยับมาได้ถึง 25% นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน
อืม
แต่ที่น่าสนใจที่เราคุยกันไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมราคามันแพงขนาดนี้เนี่ยความน่าสนใจจะยังมีอยู่หรือเปล่าคือตอนนี้ราคาหุ้นอินเดียค่ะคุณวารินต้องบอกว่ามันแพงไปมากๆเลยถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
คือถ้าเทียบกับตัวเขาเองเนี่ยก็ถือว่าแพงแล้ว ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านก็ถือว่ายิ่งแพงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถูกแพงของหุ้นเขาวัดจากอะไรเขาจะวัดจากตัว forward PE ก็คือเอาคาดการณ์ตัวราคาหารด้วยกำไรนะคะซึ่งถ้าแปลให้มันง่ายกว่านี้นิดหนึ่ง เท่ากับว่าเราซื้อหุ้นตัวเนี้ยกี่ปีจะคืนทุน เช่นสมมติเราบอกว่า
อืม
PE 22.8 เท่าของอินเดียในวันนี้เนี่ยนะคะเท่ากับเราซื้อหุ้นอินเดียวันเนี้ยกว่าจะคืนทุนใช้เวลา
ครับ
22 ปีโดยประมาณอันนี้คิดแบบง่ายๆนะคะจะได้พอเห็นภาพแต่ถามว่าแล้วทำไมคนยอมซื้อเพราะว่าถ้าเทียบกับสหรัฐราคาก็ดูเหมือนว่าจะใกล้เคียงกันแต่เหมือนจะมี
อืม อืม
growth stock นะคะหุ้นเทคโนโลยีที่ดันให้ตัวกำไรตัวส่วนหารเนี่ยนะคะมันดันขึ้นมาได้แล้วท้ายที่สุดตัว PE เนี่ยมันจะต่ำลงถูกไหมคะตามสมการเท่ากับว่าเราอาจจะไม่ต้องรอถึง20กว่าปีหรอกเดี๋ยวมันจะคืนทุนให้กับเราได้เร็วถ้ามันเป็นหุ้น growth ที่โตเร็วโตดีโตแรงกำไรก็จะโตสุดท้ายเราซื้อวันเนี้ยคุ้มนะคะแต่อินเดียอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
อืม
แล้วก็ถ้าไปดูเทียบกับคนที่เขามักเทียบด้วยก็คือจีน
ครับ
หุ้นจีนวันนี้ถูกกว่าอินเดียถึงประมาณ3เท่าด้วยกันนะคะคืออินเดียแพงกว่า3เท่า ก็เท่ากับว่าราคาค่อนข้างถูกไฮไปพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้ก็คล้ายๆกับมีคนมาเตือนเยอะเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ย ลงทุนได้นะโอกาสมีนะแต่ราคาสูงๆแบบเนี้ยก็ระวังกันหน่อย
อืม อืม อืม
นั่นคือเหตุผลแรกก็คือราคาที่สูงก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังนะหุ้นไทย
ครับ
PE เราก็จริงๆไม่ได้ถูกนะคะก็10 กว่าเท่าเหมือนกับ
อืม
ตลาดเช่นญี่ปุ่นนะคะออสเตรเลียมาเลเซียหุ้นไทยก็ราคาใกล้ๆกันนะคะแล้วก็ อาจจะด้วยเขาเรียกว่าโอกาสในการเติบโต รวมถึง ปัจจัยบวกสำหรับเศรษฐกิจไทยอาจจะดูน้อยกว่าเราก็เลยเห็นแรงขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติตั้งแต่ปีที่แล้ว 200,000 กว่าล้านปีนี้เดือนเดียวก็ขายไปกว่า 30,000 ล้านบาทแล้วเป็นต้นนั่นเองค่ะ
ครับครับอะไรเป็นความเสี่ยงของหุ้นอินเดียครับนอกจากตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูว่า PE มันไปสูงมากแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะประเด็นที่2เลยที่อยากชวนคุยก็คือการเลือกตั้งนะคะ
อ๋อครับ
จริงการเลือกตั้งเนี่ยคือด้วยความที่ประเทศเขาใหญ่นะคะจะกินเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนไปจบเดือนพฤษภาคมเนี่ย แน่นอนว่าหลายคนมองว่าการเลือกตั้งน่าจะเป็นปัจจัยบวกกับตัวเศรษฐกิจแล้วก็แน่นอนมันจะลงไปที่ตลาดหุ้นด้วยเพราะว่าก่อนการเลือกตั้งรัฐบาลชุดเดิมก็ต้องมีการอัดฉีดมาตรการต่างๆต้องมีการหาเสียงจากบรรดาพรรคการเมืองที่มาสมัครเป็นผู้นำในสมัยถัดไปก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นเม็ดเงินเนี่ยสะพัดในเศรษฐกิจอินเดียได้ในช่วงไตรมาส
อืม
1ต่อเนื่องไตรมาส 2นะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง คือผู้นำอย่างนายกรัฐมนตรีนันทราโมดีนะคะซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะกลับมาครองตำแหน่งสมัยที่3 แต่ก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่แน่นอนมันก็อาจจะไม่แน่นอนได้เช่นกันนะคะเหมือนย้อนกลับไปในสมัยปี 2016 อะค่ะสหรัฐอเมริกาไม่มีใครคิดว่าจะมีผู้นำ
อืม
ที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์นะคะแต่วันนั้นก็หักปากกาเซียนทำให้เขาขึ้นมาเป็นผู้นำ และ4ปีถัดไปทุกคนก็คิดว่าเขาจะไม่ได้กลับมาในสนามเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแต่แล้ววันนี้ถามคนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าทรัมป์มีโอกาสที่จะกลับมา ทวงคืนบัลลังก์การเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับการเลือกตั้งอินเดียที่หลายคนเชื่อว่าแน่นอนโมดีมาแน่นอนแต่ว่าความแน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอนนะคะ
อืม อืมอืม
พอเราไปหวังไว้สูงเนี่ยมันก็อาจจะผิดหวังได้ด้วยเหมือนกันเพราะหลายคนมองว่าถ้าโมดีมา
อืม
นโยบายต่อเนื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหลักๆจะได้ดำเนินการต่อในช่วงครึ่งหลังของปี
ครับ
เอกชนก็จะมั่นใจแล้วก็ใส่เงินเข้าไปลงทุนด้วยกลายเป็นว่าสมการ GDP มีแต่ข้อดีเต็มไปหมดทีเนี้ยถ้ามันผิดหวังล่ะไม่เป็นอย่างหวังล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่ก็เลยเป็น question ตัวใหญ่ๆสำหรับตัวการเลือกตั้งของอินเดียด้วยอะค่ะ
อืม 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 จริงๆทรัมป์เองก็เคยไปที่รัฐคุจราตนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างโอ้ VVIP โดยนเรนทราโมดีนะครับถ้าเกิดเป็นทรัมป์กลับมาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับว่านโยบายของสหรัฐทางด้านการค้าการลงทุนกับอินเดียเนี่ยจะเป็นอย่างไรเหมือนเขาคุยกันไว้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นไงครับแล้วก็มาเจอโควิดซะก่อนคือทรัมป์ได้ไปเยือนอินเดียนะครับ
ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นสองผู้นำซีกโลกตะวันตกตะวันออกนะคะ
อืม
<laughs> ที่เป็นมิตรต่อกันต้องใช้คำนี้เพราะอาจจะต่างกับจีนนิดหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่นะคะ
อืม อ่า ครับ อืมครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราต้องตามกันสำหรับหุ้นอินเดียก็คือความไม่แน่นอนของกฎระเบียบจริงๆสิ่งนี้มันกลายเป็น noise หรือว่าเป็นเสียงกวนในตลาดทุนขึ้นมาเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองค่ะคุณวารินที่มันมีธนาคารแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า
ครับ
Paytm Payment Bank คือ Paytm Payment Bank เนี่ยเขาถูกแบงก์ชาติอินเดียสั่งให้หยุดดำเนินธุรกิจเพราะว่าไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดได้ซึ่งถามว่าเขาคือใครเขาเป็น mobile wallet ยอดนิยมของคนอินเดีย ดังนั้นมันก็เลยเกิดความไม่มั่นใจขึ้นว่าเฮ้ยรัฐบาลแบงก์ชาติเข้ามาจัดการ ธุรกิจหรือเอกชน คุ้นๆไหมคะคล้ายๆกับเอ๊ะจีนหรือเปล่านะ
อืม อ
ซึ่งหลายคนืก็เข็ดมากเลยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากทางการจีนที่เข้าไปคุมทางอุตสาหกรรมเกมอุตสาหกรรมของ
ม อืม แจ็คมาอืม
ยานยนต์ เทคโนโลยีต่างๆนะคะหรือแม้แต่การเงิน หรือแม้แต่การศึกษานะคะอย่างตัวติวเตอร์ต่างๆคนก็เลยรู้สึกเอ๊ะอินเดียกำลังจะซ้ำรอยจีนหรือไม่นะคะแม้ว่าจะเป็นเหตุแค่
ครับ อืม อืม
สถาบันการเงินเดียวอุตสาหกรรมเดียวที่ถูกแบงก์ชาติเนี่ย
อืม
ลงโทษก็ตามนะคะ
อืม
ดังนั้นก็เลยต้องตามกันใกล้ชิดพอสมควรจริงๆเขาเป็นประชาธิปไตยนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีการควบคุมรุนแรงหรือว่าเข้มงวดเท่ากับทางการจีนแต่ว่า
อืม
พอแบงก์ชาติออกตัวแรงเนี่ยนะคะสั่งให้ยุติเลยนะคะบอกว่าห้ามตัว
ครับ
Paytm Payment Bank เนี่ย
อืม
รับฝากเงินเพิ่มคือไม่มีใครสามารถฝากเงินได้แล้วทั้งที่เขาเป็น wallet ยอดนิยมของคนอินเดียแต่ลูกค้าเองก็จริงๆตกใจนะแต่ทางด้านของแบงก์ชาติก็บอกชัดว่าธุรกรรมยังทำได้นะถ้าคุณเป็นลูกค้าเดิมอยู่ก็คือถอนเงินที่มีอยู่ได้แต่ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็น
อืม อืม
ความกังวลใจอย่างสมมติเราคิดเร็วๆอะค่ะถ้ามีธนาคารที่เราใช้อยู่ประจำเราเก็บเงินไว้ใน wallet ธนาคารนั้นแล้วก็แบงก์ชาติสั่งว่าตั้งแต่ 29 กุมภาพันธ์นี้ห้ามรับลูกค้าใหม่ห้ามทำธุรกรรมบัตรเครดิตห้ามเติมเงิน
อืม
แต่ลูกค้าเดิมสามารถทำธุรกรรมได้นะคำถามคือลูกค้าเดิมจะอุ่นใจได้แค่ไหนถูกไหมคะที่จะมีเงินเก็บไว้ในบัญชีนั้นก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดความไม่สบายใจขึ้นกับทางภาคเอกชนนักลงทุนส่วนหนึ่งแล้วก็ผู้ฝากเงินด้วยนะคะหุ้นของตัว
อืม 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 คือ
Paytm เนี่ยก็ร่วงหนักเลย
อืม อืมครับคืออินเดียโดยการนำของนเรนทราโมดีเนี่ยตอนที่
ค่ะ
บริหารประเทศไปได้พักหนึ่งเนี่ยก็ คุมเข้มเรื่องของการใช้ธนบัตร สัก
อืม
ราคาหนึ่งไปแล้วนะครับเรียกกลับจากตลาดหมดเลยนะครับแล้วก็ยกเลิกไปเลยแล้วก็
อืม
หันมาชูในเรื่องของ Digital Wallet ด้วยจึงทำให้เดาใจได้ยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่คุณเฟิร์นบอกมานะครับคุณศิรัถยาบอกมาว่าเดี๋ยวเราจะมีการเลือกตั้งในอินเดียด้วยเนี่ยเงินสะพัดแน่นอนตรงนี้เลยเดาใจยากนะครับว่า
อืม
ทางรัฐบาลอินเดียเนี่ยโดยโมดีเนี่ยจะ ยอมให้ ระบบการเงินมัน overheat ด้วยหรือเปล่านะครับมันก็ต้องวิเคราะห์ไปกับผลของการเลือกตั้งด้วยใช่ไหมครับนั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็
อืม ค่ะ อืมฮึ
อีกอย่างหนึ่งที่อินเดียจะต่างจากจีนของจีนเขาจะมี concern เรื่องของวัฒนธรรมด้วยครับคุณศิรัถยาตอนนั้นที่ออกมาคุมเข้มใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
โดยที่เขากลัวเรื่องของอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตกจะไปครอบงำเยาวชนของเขาแต่เรื่องนี้เนี่ยอินเดียคุมไม่ได้อยู่แล้วเพราะอินเดียเป็นประชาธิปไตยแล้วถ้าเกิดดูงานบันเทิงของอินเดีย
อือฮึ อืม
อุตสาหกรรมบันเทิงของอินเดียบอลิวูดมันไปไกลมากแล้วในเชิงของ
บอลลีวูด ค่ะ
creativity นะครับคงจะไปคุมไปกดอะไรตรงนั้นเนี่ยคงจะลำบากแล้วล่ะนะครับ
อืมอืม
จะต่างจากจีนนิดนึงเพราะว่าด้วยระบอบที่แตกต่างกันด้วยจีนสังคมนิยมอินเดียก็เป็นประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
เลยค่อนข้างท้าทายและเข้าใจถึงความกังวลของนักลงทุนว่า เออเพราะในขณะเดียวกันเนี่ยนเรนทราโมดีเองก็มีภาพของความเป็น authoritarian หน่อยๆไงฮะถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งก็ตามนะครับแต่ก็ดูเหมือนกับไม่มีใครมาแทนที่เขาได้อะเนาะมันก็จะอาจจะดูเป็น
อืม
อำนาจนิยมหน่อยๆหรือเปล่าเออครับ
อืมอืม อ่าใช่ใช่น่าสนใจทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวคงต้องตามกันต่อเพราะว่าจริงๆตัว
ครับ ครับ
Paytm Payment ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เขาก็ พยายามบริหารจัดการตัวเองเหมือนกันก็คือเขาก็เสนอขายธุรกิจที่ได้รับความนิยมอย่างตัว Mobile Wallet เนี่ยนะคะให้กับ
อืม
สถาบันการเงินรายอื่นๆและอย่างน้อยลูกค้าเดิมของเขาจะได้อุ่นใจว่ามีคนรับไปดูต่อแม้ว่าแบงก์ชาติจะไม่ให้แบงก์แม่ทำส่วนตัว
อืม อืมอืม
Digital Wallet นี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามหุ้นของตัว
อืม
Paytm ก็สูญเสียมูลค่าตลาดไปเยอะค่ะประมาณ 43% แล้ว
อืม
หลังจากธนาคารกลางประกาศก็คงต้องรอติดตามว่าจะมีใครมารับช่วงต่อมากน้อยแค่ไหนแล้วก็
ครับ
ถ้าหยุดแค่นี้ไม่มีความกังวลใจอื่นใดเพิ่มก็เชื่อว่าแรงกดดันไม่มากแต่ถ้าเริ่มมีการ regulate นะคะหรือว่าผู้กำกับนโยบายเนี่ยมาลงดาบกับอุตสาหกรรมอื่นสถาบันอื่นเนี่ยอันนี้อาจจะสร้างความกังวลใจนะคะเพราะว่าบางคนแผลกับจีนยังสดอยู่เลยอ่ะแล้วพอมาเจออินเดียแบบนี้ก็อาจจะส่งผลเสียกับมิติของเงินที่ไหลเข้ามาได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
นะคะ
นักลงจ้ะเชิญครับ
ที่ เชิญค่ะ <laughs> ได้ค่ะทีนี้ทิ้งท้ายนิดเดียวค่ะก็คือหลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วหุ้นอินเดียจะไปต่อได้แค่ไหน
อืม
เฟิร์นก็เลยเป็นรวมมันนะคะจากหลายแหล่งหน่อยละกันอย่างเช่น
อืม
Goldman Sachs เขาบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าตัว Nifty 50 เนี่ยคือหุ้นที่ใหญ่ที่สุด50 ตัวในอินเดียอาจจะขึ้นไปได้จากระดับปัจจุบันใกล้ๆ 22,000 จุดเนี่ยขึ้นไปสัก 7% ไปอยู่ 23,500 จุดในสิ้นปีนี้ 7% ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดือนเดียวเขาขึ้นมาแล้วประมาณ 25% แต่ว่ามันจะมีโบรกเกอร์ท้องถิ่นแห่งหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า ICICI Security เขามองบวกกว่านั้นเขามอง
อืม
bullish มากเลยบอกว่าไม่ใช่แค่ 7% หรอกต้องขึ้นไป 14% สิ้นปีมีโอกาสเห็น
อืม
25,000 จุดอันนี้คือ
อืม
ICICI Security นะคะ
ครับ
เพราะว่าเขามองว่าไอ้ตัวกำไรเนี่ยน่าจะดีดขึ้นไปได้ เฉลี่ยสัก 16% แต่ท้ายที่สุดนะคะต้องบอกว่าทั้งหมดเนี้เป็นความหวังหมดเลย
อืม อืม
ความหวังในเชิงบวกนะคะค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่บวกเยอะอย่าลืมเผื่อสิ่งที่ไม่เป็นไปตามหวังด้วยเช่นแค่มันดีน้อยกว่าที่คาดหวัง
ครับ ครับ
หรือดีไม่เท่ากับที่หวังแค่นี้นะคะก็อาจจะเห็นแรงกดดันกับตลาดหุ้นอินเดียได้เหมือนกันเพราะว่าราคามันถูกถีบขึ้นไปสูงแล้วดังนั้นก็อย่าลืมกระจายการลงทุนน่าจะดีกว่าด้วยค่ะคุณวาริน
อืม ครับช่องทางในการไปลงทุนในหุ้นอินเดียที่คุณศิรัถยาพูดมาทั้งหมดเนี่ยของนักลงทุนไทยมีทางเลือกไหนบ้างอะครับ
ในวันนี้เราก็สามารถลงทุนผ่านกองทุนรวมได้นะคะสามารถซื้อกองทุนรวมของบ้านเราที่ไปลงทุนในหุ้นอินเดียโดยตรงได้เลยนะคะจริงๆมีหลายกองทุนมีหลายนโยบายหลายบลจ.ลองศึกษาดูแล้วก็อาจจะไม่ต้องกังวลใจเรื่องของตัว
อืม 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 ใช่
ภาษีจากกำไรเพราะว่าล่าสุดอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าถ้าใครไปลงทุนต่างประเทศโดยตรงด้วยตัวเองนะคะก็อาจจะต้องมีตัวภาษีแต่ว่าถ้าลงทุนผ่านกองทุนรวมผ่านบลจ.บ้านเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพราะว่าถือว่าเป็นนักลงทุนสถาบันนะคะแล้วก็เป็นการลงทุนโดยอ้อมไม่ได้ลงทุนโดยตรงนั่นเองค่ะ
อืม อืม อืมครับ แล้วในแง่ของโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับเขายังคือ การโตของตลาดนั้นมันสอดรับกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของอินเดียด้วยไหมครับหรือมันจะกลายเป็นบับเบิล
ต้องบอกว่าจริงๆเศรษฐกิจอินเดียโตดีนะคะ
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยปี ปฏิทินของเขาจะจบเดือนมีนาคม
ครับ
มีการประเมินว่าเราอาจจะได้เห็นตัว GDP เนี่ยในปี 2023 นะคะคือจบมีนาคม 2024 เนี่ย
ครับ
โตได้ 7% อันนี้คือรัฐมนตรีคลังเป็นคนพูดเอง
อืม ครับ
แล้วก็มองด้วยว่าปีหน้าก็คือเริ่มเมษายนปี 2024 เนี่ยก็น่าจะโตเกิน 7%
อืม
ซึ่งอาจจะดู bullish ไปสักหน่อยถ้าเทียบกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ที่บอกว่าน่าจะได้สักประมาณ 6-7% นะคะจะไม่ได้โดดเป็นแรงถึง
อืม
7% แต่อย่างน้อยที่สุดเขาเป็นประเทศขนาดใหญ่
อืม
ที่ GDP โตมากที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจีนหรือว่าญี่ปุ่นยุโรปนะคะอินเดียโตแรงที่สุดดังนั้นเศรษฐกิจถือว่าดีค่ะแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นได้รับอานิสงส์เชิงบวกไปด้วยค่ะ
อืม แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพรรค BJ ภารตียจันตะของโมดีด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดจะมีเลือกตั้งเมษาพฤษภาคมเนี่ยเขาก็เคลม ตัวเลข GDP
GDP
ที่จะปิดเดือนมีนาคมนี้เป็นหนึ่งในผลงานของรัฐบาลได้อย่างเต็มปากเลยถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
อืมครับ <laughs> ได้ครับ ทิ้งท้ายหน่อยครับเพราะฉะนั้นแล้ว ที่เราเปิดหัวไว้ว่าหุ้นอินเดียทำราคาพุ่งหุ้นแพงเนี่ยสรุปแล้วก็คือมันก็ยังไม่ได้แพงจนซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถือว่าแพงพร้อมกับความหวังที่จะแพงขึ้น
อืมอ่ะ
<laughs> ถ้าพูดแบบนี้อาจจะไม่ผิดนักนะคะแต่ต้องระวังนะคะถามว่าลงทุนได้ไหมเฟิร์นเชื่อว่าเราเห็นโอกาสค่ะเหมือนเรากำลังเห็นคนวัยหนุ่มสาวกำลังไปได้สวยกับการทำงานกับการใช้ชีวิตแล้วก็กับการเติบโตเราก็อยากจะลงทุนกับเขามากกว่าไปลงทุนในคนที่สูงวัยอาจจะยังไม่ค่อยมีแรงนะคะยังไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งต่อได้ไหมหรือเขาจะล้มกลางทางหรือเปล่าหรือแม้แต่ในด้านของคนที่อาจจะ
อ่าอ่า อืม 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 อืม
เคยสูงวัยนะคะแล้วก็ตอนนี้กลับมาแข็งแรงครั้งหนึ่งเหมือนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราก็ไม่มั่นใจว่าแล้วเขาจะวิ่งต่อได้แรงหรือไม่อินเดียจะต่างกันเพราะเขาเด็กกว่าแต่ยังไงก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะเราคงไม่สามารถใส่เงินทั้งหมดไปที่ตลาดใดตลาดหนึ่งได้ก็อย่าลืมกระจายการลงทุนกันด้วยนะคะ
อืมอืมอืม อืม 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 ครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณวาลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศิรัถยา อิศรภักดีครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเงินและผู้ก่อตั้ง Wealth Me Up นะครับซึ่งก็เป็นสื่อทางด้านของการเงินส่วนบุคคลครับ